You're listening to Bangkok Bank SME เกาะติดกระแสค่าเงินและเศรษฐกิจรอบโลกใน The Treasury Talk ทุกวันจันทร์ที่ 1 และ 3 ของเดือน The Treasury Talk สัปดาห์นี้ ติดตามเกาะติดเงินเฟ้อทั่วโลก ฝั่งสหรัฐส่งสัญญาณชัด ผ่านจุดสูงสุดแล้ว แต่แรงกดดันด้านดอกเบี้ยขาขึ้นยังคงมีอยู่สูง ขณะที่อังกฤษยังคงเผชิญวิกฤตเงินเฟ้อพุ่งรอบ 41 ปี ตลาดจับตานโยบายการคลังชุดใหม่
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ The Treasury Talk วันนี้ผมสกุลบุญดีสกุลโชค จะมาอัปเดตสถานการณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจ และก็ค่าเงินทั่วโลกเช่นเคยนะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็ประเทศใหญ่ๆ หลายประเทศเลยก็ประกาศตัวเลขเงินเฟ้อ ซึ่งตรงนี้เราก็เห็นความแตกต่างกันอยู่บ้าง เริ่มกันที่ทางสหรัฐเนี่ยตัวเลขเงินเฟ้อล่าสุดที่ประกาศออกมา ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยนะครับ ครั้งแรกเลยในรอบหลายเดือนที่เงินเฟ้อเนี่ยออกมาต่ำกว่าการคาดการณ์โดยเฉพาะตัวดัชนี CPI ที่เราเรียกว่าดัชนีราคาผู้บริโภคปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่ 7.7% ซึ่งต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์เขาคาดการณ์ที่ 7.9% นอกจากนี้นะครับยังชะลอตัวลงจากเดือนกันยายนที่ 8.2% ด้วย เพราะฉะนั้นตัวเลขเงินเฟ้อเป็นสิ่งที่ตลาดเนี่ยเขาติดตามกันอย่างใกล้ชิด แล้วก็หลักๆที่ผ่านมาเราจะสังเกตว่ามันออกมาเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเท่ากับหรือสูงกว่าการคาดการณ์ตลอดเลย อันนี้ถือเป็นครั้งแรกๆเลยที่เราเห็นมันต่ำกว่าการคาดการณ์ เพราะฉะนั้นพอตัวเลขเงินเฟ้อที่ต่ำกว่าการคาดการณ์ออกมาตลาดก็ดีใจมากๆเลย แล้วก็คิดว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีขึ้นที่แสดงให้เห็นว่าการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางเริ่มเห็นผลแล้ว แล้วก็มีโอกาสลุ้นที่ธนาคารกลางอาจจะชะลอการขึ้นดอกเบี้ยต่อไปได้ในอนาคต เพราะฉะนั้นนะครับพอเราไปดูที่ดัชนีราคาหุ้น เช่นพวกดาวโจนส์ S&P 500 แล้วก็โดยเฉพาะ NASDAQ ซึ่งมันเป็นตัวแทนหลักๆของกลุ่มเทคโนโลยีเราจะเห็นเลยนะครับว่าดัชนีต่างๆเหล่านี้ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเลยแหละทันทีที่ประกาศตัวเลขเงินเฟ้อออกมาที่ต่ำกว่าการคาดการณ์ และตัวเลขเงินเฟ้อที่ออกมาต่ำกว่าการคาดการณ์นะครับก็ส่งผลทำให้ความคาดหวังของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยปรับตัวลดลงมาด้วยเราก็เลยเห็นผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยเริ่มทยอยปรับตัวลดลงมาแล้วก็ส่งผลทำให้ค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงมาแล้วนะครับเมื่อเทียบกับเงินสกุลหลักอื่นๆไม่ว่าจะเป็นยูโรปอนด์หรือว่าสกุลเงินเยนนะครับโดยที่ถ้าเราดูตัวดัชนีดอลลาร์ index จะเห็นเลยว่าปรับตัวลดลงมาอย่างต่อเนื่องซึ่งตรงนี้นะครับคุณผู้ฟังข่าวดีที่ออกมาเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่กับเรานานพอไปถึงช่วงปลายสัปดาห์เราก็เห็นดัชนีตลาดหุ้นเริ่มปรับตัวลดลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมีความเห็นของทางคณะกรรมการเฟดที่ออกมาพูดเตือนว่าอย่าเพิ่งดีใจไปกับตัวเลขเงินเฟ้อที่มันลดลงมา คนที่ให้ความเห็นที่สำคัญก็คือทางเจมส์บูลลาร์ดซึ่งเขาเป็นประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์ออกมาพูดเลยนะบอกว่าทางเฟดน่ะมีภารกิจที่ต้องทำอีกเยอะเลยเพื่อที่จะควบคุมให้เงินเฟ้อเนี่ยปรับลงมาที่ระดับเป้าหมายที่ 2% และตรงนี้นะครับเขาให้หินไปด้วยนะบอกว่าตอนนี้เงินเฟ้อที่จะต้องคุมเข้มอย่างต่อเนื่องนะครับเขาจะต้องขึ้นดอกเบี้ยไปให้ถึงระดับประมาณ 5-7% เพื่อที่จะทำให้เงินเฟ้อปรับลดลงมาอยู่ที่ 2% เพราะฉะนั้นพอทางตลาดเนี่ยได้ยินความเห็นของทางเจมส์บูลลาร์ดออกมานะครับก็เลยเกิดแรงเทขายขึ้นมาในช่วงท้ายสัปดาห์แล้วก็ส่งผลทำให้ตัวดัชนีพันธบัตรรัฐบาลนะเริ่มกลับมาปรับตัวเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับนั้นตรงนี้เราก็คงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับว่าตัวเลขเงินเฟ้อที่ลดลงมาเนี่ยจะลดลงมาได้อย่างยั่งยืนขนาดไหนในเดือนถัดๆไปนอกจากนี้นะครับทางคุณบุลลาร์ดยังพูดอีกนะครับว่าทางเศรษฐกิจสหรัฐน่ะมันยังไม่ได้มีความเสี่ยงมากขนาดนั้นที่จะเข้าสู่ recession เขาใช้บอกว่ามันแค่ชะลอตัวลงเฉยๆนะครับ อยากชวนให้คุณผู้ฟังข้ามมาที่ทางฝั่งยุโรปบ้างนะครับในขณะที่เราเห็นทางสหรัฐเนี่ยตัวเลขเงินเฟ้อนะครับมันเริ่มปรับตัวลดลงมาบ้างแต่ว่าอย่างประเทศอังกฤษตัวเลขเงินเฟ้อยังคงพุ่งสูงสุดเลยล่าสุดนะครับออกมาอยู่ที่ 11 กว่าเปอร์เซ็นต์สูงกว่าการคาดการณ์ที่ 10.7% แล้วก็ถือว่าสูงสุดในรอบ 41 ปีเลยตรงนี้นะครับก็เลยทำให้มีความกังวลเลยแหละว่าทางเศรษฐกิจของอังกฤษน่าจะเกิดภาวะถดถอยแล้วก็ถ้าจำกันได้ในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับทางธนาคารกลางอังกฤษก็ออกมาพูดนะครับว่าเศรษฐกิจเขาว่าอาจจะต้องเผชิญภาวะถดถอยที่ยาวนานที่สุดครั้งหนึ่งเลยแล้วก็คาดว่าการถดถอยเนี่ยมันจะเริ่มประมาณไตรมาส 3 แล้วก็จะลากยาวไปจนถึงปี 2567 แล้วก็เราอาจจะเห็นอัตราการว่างงานของเขาพุ่งขึ้นมาแตะ 6.5% เลยนะครับในช่วง 2 ปีข้างหน้าเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็จะส่งผลทำให้ BOE ไม่ได้มีทางเลือกมากเท่าไหร่แต่ยังคงต้องปรับขึ้นดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะควบคุมเงินเฟ้อนะครับ อยากชวนให้คุณผู้ฟังนะครับกลับเข้ามาดูที่ปัจจัยภายในประเทศบ้างนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเราเห็นค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นเรียกได้ว่าเร็วมากๆเลยนะครับเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์หลักๆนะครับก็คือเป็นปัจจัยภายนอกด้วยนะครับก็คือตัวค่าเงินดอลลาร์เองอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับเงินสกุลหลักอื่นๆหลังจากที่ความคาดหวังที่จะต้องขึ้นดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะคุมเงินเฟ้อเริ่มลดลงมาบ้างหลังจากที่เล่าให้คุณผู้ฟังไปแล้วนะว่าเงินเฟ้อออกมาต่ำกว่าการคาดการณ์ แต่ปัจจัยภายในของบ้านเราก็ยังคงต้องลุ้นติดตามการประกาศตัวเลข GDP ของไตรมาสที่3นะครับที่จะออกมาในเช้าวันนี้แล้วก็แนวโน้มที่จะออกมาทางธปท.เขาก็มีคาดการณ์ไว้เบื้องต้นว่าการเติบโตยังคงเป็นไปได้สอดคล้องกับที่คาดไว้แม้ว่าจะมีความกังวลว่าเศรษฐกิจโลกมันอาจจะเริ่มชะลอตัวลงแต่ว่าเขาก็ยังหวังนะครับว่าการท่องเที่ยวมันจะกลับมาเป็นพระเอกที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจให้เติบโตอย่างต่อเนื่องต่อไปได้ สำหรับด้านเงินเฟ้อนะครับทางธปท.นะเขาก็คิดว่าตัวเลขเนี่ยเริ่มชะลอตัวลงแล้วเหมือนกันแหละแต่ก็เขาบอกว่ายังไม่เบาใจนะครับก็ยังถือว่ายังต้องติดตามอย่างใกล้ชิดซึ่งตรงนี้เราคงต้องรอดูการประชุมกนง.ที่จะมีขึ้นในวันที่30พฤศจิกายนระหว่างนี้นะเราก็คงเห็นค่าเงินบาทที่ปรับตัวผันผวนมากๆจากปัจจัยภายนอกแล้วก็ภายในซึ่งตรงนี้นะครับก็คงต้องเน้นย้ำให้ผู้ประกอบการเนี่ยป้องกันความเสี่ยงค่าเงินอย่างต่อเนื่องเพราะว่าเราคงเห็นแล้วนะครับว่าในช่วงปีที่ผ่านมาตัว volatility นะครับหรือว่าความผันผวนของค่าเงินบาทเนี่ยถือว่าอยู่สูงมากๆเลยปรับตัวอ่อนค่าลงแล้วก็แข็งค่าขึ้นมาอย่างรวดเร็วมากๆนะครับ และนี่นะครับก็คือความเคลื่อนไหวของตลาดการเงินรอบโลกที่ผมนำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้นะครับในช่วงท้ายนะผมอยากจะสรุปประเด็นสำคัญทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะครับประเด็นที่1ก็คือตัวเลขเงินเฟ้อของทางสหรัฐเนี่ยเริ่มชะลอตัวลงประเด็นที่2คือทางเจ้าหน้าที่เฟดยังส่งสัญญาณว่าจะยังคงต้องปรับขึ้นดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะควบคุมเงินเฟ้อแล้วก็ประเด็นสุดท้ายค่าเงินบาทเคลื่อนไหวอย่างผันผวนโดยที่ผู้ประกอบการควรเร่งที่จะป้องกันความเสี่ยงค่าเงินครับคุณผู้ฟังสามารถติดตามกระแสข่าวและก็ความเคลื่อนไหวของตลาดเงินเศรษฐกิจรอบโลกกับทาง Bangkok Bank SME Podcast ได้ในทุกเช้าวันจันทร์ที่1แล้วก็3ของเดือนนะครับผ่านทาง Facebook Fanpage และ YouTube ของ Bangkok Bank SME สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ